สวัสดีครับ ที่นี่ร้าน PeeJun BIGBIKE มือสองจากจังหวัดพะเยาครับ วันนี้มาถ่ายคลิปรีวิวให้กับพี่ยักษ์เขียว Kawasaki Ninja ZX สิบ อาร์ ปี สองพันสิบเก้า นะครับสำหรับคันนี้เป็นตัวฝาแดงนะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ อ่า เดี๋ยวพามาชมรอบๆคันก่อนนะครับ ประมาณนี้ ตัวพันนะครับ เป็นเป็นการรีวิวครั้งแรกเลยนะ ของตัวพันนะ ผมไม่เคยรีวิวตัวพันมาก่อนเลยนะ <laughs> ก็คันนี้เป็นคันแรกของร้านนะครับ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ นะ เป็นรถในฝันของผมด้วยแหละ เออมีโอกาสได้ซื้อ ได้ซื้อได้ซื้อใช้แล้วนะ แล้วก็คันนี้ก็คือ ซื้อมาใช้แล้วก็มาขายด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะ คันนี้ก็ได้ทำการ service ใหญ่ ใหญ่มากใหญ่แบบ service ครบทุกอย่างเลยนะครับ อ่า โดนไป สองหมื่น กว่าบาทนะ รถขายแล้วเนี่ย <laughs> ก็คือมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง กรองน้ำมันเครื่อง กรองอากาศนะครับ น้ำหล่อเย็นนะครับ น้ำมันเบรกนะครับ ผ้าเบรกหน้านะฮะ ชุดใหม่นะครับ ให้ใหม่เรียบร้อยนะฮะ อาจจะลืมอย่างอื่นอีกนะ จริงๆอ่ะ มีเยอะ อ่า มาดูใกล้ๆนะ นี่ ใสๆครับ เข้าไป ดูที่นี่ข้างใน หน้าเครื่องนะ หน้าเครื่องตัวพันเลขเครื่องอยู่ตรงนี้นะ <laughs> ให้เด็กน้อยน็อตนะครับ เป็นคนทำการ ขูดเลขเครื่องให้นะ แผงคอนะครับ ชัดเจนนะ ก็คือรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมานะครับสำหรับคันนี้นะ ก็เป็นน้องๆที่รู้จักนะฮะ แนะนำให้ไปซื้อมานะครับสำหรับคันนี้นะฮะ กาดหม้อน้ำนะ ไอ เอ็น จี ไอ เอ็น จี ไหมไม่ใช่ อ่า คนละยี่ห้อ ไอ เอ็น จี นี่น่าจะติด อาร์ หก นะ ผมจำผิดคัน มีไฟเลี้ยวแต่ง ติดตรงนี้นะ ตรงอุดกระจกนะ เป็นไฟเลี้ยวแต่งในตัวนะครับ ของแต่งไม่ค่อยเยอะนะสำหรับคันนี้นะ มีท่อ อ่า ท่อจริงๆเป็นของยี่ห้ออะไรไม่รู้นะ ผมเอาของ s อ Racing มาติดนะครับ แล้วก็ไอ้ไลน็อต ไลน็อต อ่า นี่ ท้ายสั้นนะครับ ท้ายสั้นงานทั่วไปนะพันกว่าบาท ผ้าเบรกหลังเรือๆครับ คลิป service ผ้าเบรกหน้ามีให้ครบนะฮะ ยางหลังนะครับ นี่ คอนติสปอร์ตแอคแท็กสองนะครับ อย่าง อ่า ผ้าเบรกหน้าผมเปลี่ยนให้แล้วหน้านี่เห็นไหม สีแดงๆ ของ Nexter นะครับ คอท่อขัดใหม่หมดเลยนะ ดูดิ เนี่ย กว่าจะเสร็จนะ ก็ทำไปทำมาเหมือนเป็นลูกรัก <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันเลยนะ มีการสะบัดไฟฟ้าติดโรงงานมาให้ด้วยนะ สองหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ เรา service สองหมื่นสี่พัน จริงๆ คันนี้ผมขับเล่นไปประมาณ หกแปดร้อย โลนะครับ เสียงอย่างโหด ผมบอกเลยตัวพัน ทั้งแรงทั้งเร็วนะ ผมบอกเลย ดูฟังเสียงท่อ นี่คืออาจจะแก้วมาใหม่แล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งกล้องแล้วก็เบิ้ลเสียง เบิ้ลให้ฟังเสียงดู ถือโอกาสรถได้วอร์มเครื่องยนต์ไปด้วย สักครู่นะเพื่อนๆ มา ชัดๆนะ ขี้หูไหลหมด <laughs> โคตรดังเลย โคตรดัง ผมบอกเลยว่าโคตรดัง ฟังเสียงเอาเหอะ ดังมากนะครับ ก็คันนี้เปิดราคาไป สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ service ให้ครบๆนะครับ ก็คือพร้อมใช้งานหลังจากนี้ก็ขับให้เต็มที่เลยนะ อ่า จริงๆถ้าเป็นคนมองวิ่ง สองหมื่นห้าพัน เขาก็บอกว่าวิ่งเยอะแล้วนะ แต่จริงๆคุณคิดดูว่ารถคัน เจ็ดแสน นะ ให้วิ่งแค่ สองสามหมื่นโลนะ จริงๆแล้วมันควรวิ่งเป็นแสนโลนะเพื่อนๆ มันถึงจะคุ้มนะ วิ่งแค่หมื่นสองหมื่นโลนี่บอกว่าเยอะนี่ไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องละ <laughs> จริงๆไม่เยอะหรอกครับ สองสามหมื่นโลนี่ บางคนในกลุ่มวิ่งไปเจ็ดหมื่นแปดหมื่นโลแล้ว เขายังบอกไม่คุ้มเลย เขาขนาดเขาวิ่งแปดเจ็ดแปดหมื่นโล ก็จะประมาณนี้นะ แต่คันนี้ขายไปแล้วนะเพื่อนๆ คือคันนี้มีน้องสั่งให้เอามานะครับ คนเดิมอ่าลูกค้า อาร์ หก นะครับ สั่งให้เอามาเดี๋ยวเดี๋ยวให้เห็นหน้าตาผมด้วย ก็คือน้องโอเล่เคยซื้อ อาร์ หก กับทางร้านนะครับแล้วก็ ใจเขาอยากจะได้ตั้งแต่แต่แรกละแต่ผมหาให้ไม่ได้นะผมหา อาร์ หก เขาก็เลยเอา อาร์ หก แล้วทีเนี้ย คันเนี้ยอีกอีกปีผ่านมาผมหาคันนี้ได้เขาก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนรุ่น อัพ ซี ซี ขึ้นเป็นเป็นตัวพันแทนนะแล้วก็ตัวพันรุ่นเนี้ยจริงๆอ่ะ ราคามันย่อมเยานะแล้วก็ ผมผมว่ามันให้มาครบนะ ทั้งความแรงทั้งเทคโนโลยีมันให้มาครบเลยอยู่ที่คนใช้งานละ แล้ว แล้วก็เสียงแบบเร้าใจมากฟังอย่างที่ผมรีวิวท่อตะกี้นะ โอเคเดี๋ยวคันนี้ก็จะนำรถไปส่งให้ลูกค้าที่อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยานะครับ เราก็มารอชม กันว่าจะมีตัวพันมาแบบนี้อีกไหมนะเพื่อนๆ เดี๋ยว หลังจากนี้ไปก็รอชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับโอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ในกล้อง